สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหุ้มคอนโซลกลางนะครับของ PCX นะครับแต่ก่อนไปชมนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งผมไว้ด้วยนะครับเพื่อว่าเวลามีคลิปใหม่ๆมานะครับเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทันทีนะครับ โอเคครับวิธีการทำจะเป็นยังไงนะครับเราก็ไปชมกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับนำชิ้นงานไปขัดเปิดผิวนะครับด้วยกระดาษทรายนะครับเบอร์ 80 ครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับใช้วิธีการขัดน้ำนะครับแต่ชิ้นงานนี้ผมได้ทำการขัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการแปะกระดาษกาวนะครับตรงบริเวณส่วนที่เราไม่ต้องการหุ้มคาร์บอนนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการแปะกระดาษกาวเสร็จแล้วนะครับต่อจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการกรีดกระดาษกาวส่วนเกินออกได้เลยนะครับ โอเคครับเมื่อเพื่อนๆนะครับทำการกรีดกระดาษกาวส่วนเกินออกเสร็จแล้วนะครับต่อจากนั้นเพื่อนๆก็แกะกระดาษกาวออกได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการแกะกระดาษกาวส่วนเกินออกเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการทาเรซินชั้นกาวได้เลยนะครับโดยอัตราส่วนผสมที่ใช้นะครับก็จะใช้เรซินผสมโคบอลต์แล้ว20 กรัมบวกกับ hard อีก 2-3 หยดนะครับ ก็ในการทาเรซินชั้นกาวนะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆทำการทาบางๆนะครับโดยเริ่มทาไปที่บริเวณขอบของชิ้นงานให้รอบก่อนนะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับทำการทาตรงบริเวณขอบชิ้นงานเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆค่อยขึ้นมาทาตรงบริเวณกลางชิ้นงานนะครับ โอเคครับเมื่อเพื่อนๆนะครับทำการทาเรซินชั้นกาวเสร็จแล้วนะครับต่อจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็ทิ้งชิ้นงานไว้อีก 30-40 นาทีนะครับ โอเคครับในขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะมาทำการเช็คชั้นกาวกันนะครับถ้าเรซินนะครับยังมีความเหนียวแต่ไม่ติดนิ้วก็แสดงว่าพร้อมเป็นกาวนะครับเพื่อนๆสามารถหุ้มผ้าคาร์บอนได้เลยนะครับโดยขนาดผ้าคาร์บอนที่ผมใช้หุ้มคอนโซลกลางชิ้นนี้นะครับก็จะใช้ขนาด 50x50 เซนติเมตรนะครับ ก็ในการวางผ้านะครับก็แนะนำเพื่อนๆนะครับให้เริ่มย่อนผ้าคาร์บอนนะครับลงไปให้กึ่งกลางชิ้นงานก่อนนะครับต่อจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับเริ่มกดผ้าในส่วนที่ลึกที่สุดลงไปก่อนนะครับแล้วเริ่มไล่ผ้านะครับจากกลางชิ้นงานนะครับไปด้านซ้ายและด้านขวานะครับของชิ้นงานนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการหุ้มผ้าคาร์บอนเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับขั้นตอนต่อมานะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการแปะกระดาษกาวนะครับตรงช่องฝาถังน้ำมันนะครับเราจะทำการกรีดหรือตัดนะครับเพื่อให้ผ้าคาร์บอนตรงนี้นะครับแยกออกจากกันครับเพื่อที่จะสามารถกดผ้าคาร์บอนลงไปให้ลึกได้อีกนะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการตัดและกดมุมลึกของผ้าคาร์บอนเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการแปะกระดาษกาวนะครับ ตรงบริเวณขอบด้านหลังของชิ้นงานได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการแปะกระดาษกาวตรงบริเวณขอบด้านหลังของชิ้นงานเสร็จแล้วนะครับ ต่อจากนั้นเพื่อนๆก็ทำการตัดผ้าส่วนเกินออกได้เลยครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการตัดผ้าส่วนเกินออกเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการทาเรซินชั้นที่ 1 ได้เลยนะครับ โดยอัตราส่วนผสมที่ใช้นะครับ ก็จะใช้เรซินผสมโคบอลต์แล้ว 50 กรัม บวกกับ hard อีก 5-6 หยดนะครับ ก็ในการทาเรซินชั้นที่ 1 นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับยังทาบางๆอยู่นะครับ โดยเริ่มทาไปที่บริเวณขอบของชิ้นงานให้รอบก่อนนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ ค่อยขึ้นไปทาตรงบริเวณกลางชิ้นงานนะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการทาเรซินชั้นที่ 1 เสร็จแล้วนะครับ ต่อจากนั้นเพื่อนๆก็ทิ้งชิ้นงานไว้อีก 12 ชั่วโมงนะครับ โอเคครับเพื่อนๆในขั้นตอนนี้นะครับเรซินชั้นที่ 1 ก็แห้งสนิทเรียบร้อยนะครับ ในระหว่างตอนที่ผมรอให้เรซินชั้นที่ 1 แห้งนะครับ ผมก็ได้นำแผ่นพลาสติกนะครับ มาทำการคลุมตรงบริเวณขอบของชิ้นงานนะครับ แล้วผมก็ใช้นิ้วกดลงไปนะครับ เพื่อที่จะต้องการให้ผ้าคาร์บอนนะครับ แนบสนิทกับขอบชิ้นงานมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้ววิธีการนี้นะครับยังสามารถนำไปใช้แก้ปัญหาขอบผ้าพองได้ด้วยนะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการแกะแผ่นพลาสติกออกเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการกรีดผ้าส่วนเกินตรงช่องฝาปิดถังน้ำมันออกนะครับ ก็เหตุผลนะครับที่เราต้องกรีดผ้าส่วนเกินตรงช่องฝาปิดถังน้ำมันออกก่อนนะครับ ก็เพื่อที่จะต้องการไม่ให้เรซินนะครับเข้ามากองรวมกันนะครับ ในระหว่างที่เราทำการทาเรซินชั้นที่ 2 ถึงชั้นที่ 7 นะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการกรีดผ้าส่วนเกินออกเสร็จแล้วนะครับ ต่อจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็ทำการทาเรซินชั้นที่ 2 ถึงชั้นที่ 7 ต่อได้เลยนะครับ โดยอัตราส่วนผสมที่ใช้นะครับ ก็จะใช้เรซินผสมโคบอลต์แล้ว 50 กรัม บวกกับโมโนสไตรีน 2 กรัม บวกกับ hard อีก 5-6 หยดนะครับ ก็ในการทาเรซินชั้นที่ 2 ถึงชั้นที่ 7 นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับเว้นระยะเวลาห่างในการทานะครับ ชั้นละ 1 ชั่วโมงนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการทาเรซินครบทั้งหมด 7 ชั้นเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็ทิ้งชิ้นงานไว้อีก 12 ถึง 24 ชั่วโมงนะครับ โอเคครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการทาเรซินครบทั้งหมด 7 ชั้นเรียบร้อยนะครับ ก็เรซินแห้งสนิทเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการแกะกระดาษกาวตรงบริเวณขอบด้านหลังของชิ้นงานออกได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการแกะกระดาษกาวออกเสร็จแล้วนะครับ ต่อจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการตัดเจียเรซินส่วนเกินออกได้เลยนะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการตัดเจียเรซินส่วนเกินออกเสร็จแล้วนะครับ ต่อจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็นำชิ้นงานนะครับไปทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่านะครับ แล้วก็ทำการเป่าหรือเช็ดให้ชิ้นงานแห้งสะอาดนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ ตอนนี้นะครับ ตรงบริเวณขอบของชิ้นงานนะครับ ได้เรียบเสมอกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการพ่นสเปรย์สีดำนะครับ ลงบนชิ้นงานได้เลยนะครับ ก็ในการพ่นสเปรย์สีดำนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการพ่นบางๆ โดยเริ่มพ่นไปที่บริเวณขอบของชิ้นงานให้รอบก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะต้องการเก็บขอบงานนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการพ่นสเปรย์สีดำเสร็จแล้วนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ เพื่อนๆก็ทิ้งสีดำไว้ให้แห้งสนิทนะครับ โอเคครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ เราก็จะมาทำการเช็คสีดำกันนะครับ ก็สีดำแห้งสนิทเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการขัดกระดาษทรายได้เลยนะครับ โดยกระดาษทรายที่ใช้ขัดนะครับ ก็จะมีเบอร์ 80 320 แล้วก็เบอร์ 1000 นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ไล่ขัดจากเบอร์หยาบไปเบอร์ละเอียดนะครับ โดยใช้วิธีการขัดน้ำนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการขัดกระดาษทรายเสร็จแล้วนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ เพื่อนๆก็นำชิ้นงานไปทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่านะครับ แล้วก็ทำการเป่าหรือเช็ดให้ชิ้นงานแห้งสะอาดนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นสีขาวขุ่นแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ และขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือการพ่นแลกเกอร์เคลือบเงาครับ ก็ในการพ่นแลกเกอร์เคลือบเงานะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการพ่นบางๆนะครับ 2-3 รอบนะครับ โดยเริ่มพ่นไปที่บริเวณขอบของชิ้นงานให้รอบก่อนนะครับ เมื่อพ่นเสร็จแล้วก็ทิ้งชิ้นงานไว้อีก 7-14 ชั่วโมงนะครับ โอเคครับ เมื่อแลกเกอร์แห้งสนิทนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเงาแบบนี้เลยนะครับ ก็คิดว่าคลิปนี้นะครับ น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นแนวทางสำหรับการหุ้มคอนโซลกลางของ PCX ได้นะครับ หรือเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ที่ต้องการฝึกหุ้มคาร์บอนด้วยตัวเองนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งผมไว้ด้วยนะครับ เพื่อว่าเวลามีคลิปใหม่ๆมานะครับ เพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทันทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็ขอบคุณครับ